พวกนึกเปิด เรียกว่า
ไล่แต่กูเลย
นี่ครับ แผงโซลาร์เซลล์ที่พี่ท็อปเนาะเพิ่น ให้มาเนาะเพื่อนก็สิมาติดเฮือนหัวหน้าเพิ่นนี่อันนึงครับอีกอันนึงติดให้ไพวันครับติดเฮือนไพวัน นะครับหมู่บ้านครับวิวภูเขาสวยงามมากๆเลย วิวภูเขาสวยงามมากเขากำลังสิติดตั้งครับเพราะว่า บ้านเพิ่นบ่มีไฟฟ้าเนาะติดเฮือนครัวเนาะหัวหน้าเนาะ
โดย
ทั่วกัน
ทีนี้นี่เนี่ยประกอบนี่ประกอบซะก่อนนี่ประกอบแล้วว่าคันแล้วบ่เนี่ย ใช้กุญแจเบอร์10เจ้านะ อากาศเย็นเนาะโอ้ยเนาะ เฮือนครัวเพิ่น สุดก่อนเนาะมาเฮาก็มานั่งกินหมึกถั่วต้มอยู่นี่แหล้วนี่เฮาบ่ได้ถ่ายให้เพื่อนๆเบิ่งเพราะว่า แบตเตอรี่เฮาเบิดก่อนเนาะสุดก่อนเนาะ ครับ กำลังสิติดพากันติดตั้ง กำลังจะพากันติดตั้งนะครับ อันนี้คันหรือเปล่าน่ะ ถ้าบ่เป็นเท้าออกไปนอนนอกแล้วพาจะไปเที่ยวเมืองนอกเลยเป็นได้ ทานนี่ขนาดแล้วทานไม่ไหนพี่ครับเจ้าของบ้านเพิ่น บ้านเป็นย่ำหนาวนี่ก็บ่ถือว่าหนาวเลยเนาะ
โดย
แต่ว่าย่ำร้อนนี่ก็ สบายแล้วมันเป็นไม้ไผ่
เอาประกอบหน่อยได้
อ่ะแกเฮานี่
ใส่หลังคาเลยเนาะ
นี่ๆ
ใส่หลังคาก็ได้
แม่น
หลังคาตัวนี้เลย
มันต้องมีแสงแดดได้
โดยมันน่ะ
มันมีแสงแดดอยู่บ่เนี่ยมีแสงแดดส่องบ่
โดยมันน่ะ
เอาเลย
ใส่หลังคาเลยก็ได้แหล้วถ้ามีแสงแดดส่อง
หลังคาใส่หลังคาก็ได้แต่มันยัน สายไฟนี่ เกี่ยวไปพ่นแล้วได้บ่
ใส่สังกะสีก็ได้แห้งสิฮ้อนดี
แม่น
มุดตั้งหน้า
ครับเฮากำลังสิติดตั้ง
ตัวนี้มันใส่ในนี่บ่
แม่น
ตัวได้น็อตมันตัวใด ตัวนี้วะ
แม่นเออนั่นแหละน็อตมัน เฮากำลังพากันประกอบครับเพื่อนๆ ของ หัวหน้าท็อปเล่าให้ได้นี่
นี่วะ
แม่น
อืม
ยามค่ำนี่แล้วเลยนี่นะ มันจะใส่โคมเลยนะ
ถึงโน่
ใช้โคมนี่แหละเห็ดกิน
เนาะกับเขานี่เนาะ
นี่
เดี๋ยวเราติดตั้งก็ได้เพื่อนๆเดี๋ยวเราเช็คของก่อนข้าวหนึ่งเช็ค ไฟก่อน เขาพท่านจะเปิดด้วยเนาะ นี่ครับ ไฟก็ได้โอ้โหเกือบอยู่เลย
คงจะได้
ครับเดี๋ยวก็พอดีแหละให้เพิ่นได้ ของครัวเพิ่นเนาะมี หม่องเฮ็ดกินเนาะ มันจังเห็นหงส่วนมากสิใส่ไฟตัวนี้เห็นบ่ลูกพี่
ตอนนั้นแหละ
ใส่ไฟโคมเนาะใส่หัวเฮ็ดกับเขาวแม่นบ่
แน่
นี่ใส่หัวนี่ โคม
ซากเลยก็
ส่วนมากสิเอาไฟโคมนี่ใส่หัวเฮ็ดกับข้าว อีกบ่เฮิงไฟก็มาฮอดดอกเนาะรัฐบาลเพิ่นก็ถือว่าเฮ็ดมาเร็วอยู่ได้เฮาเห็นเนาะ
อืม
ก็มาฮอดบ้านแถวนั้นแล้วก็ถือว่าโอเคอยู่ อันนี้ก็ใส่ไปก่อน สงสารไฟมาเฮาก็จะว่ากันใหม่เนาะ ก็ถือว่า ได้ประโยชน์หลายอยู่ดอกเพราะว่า มันไต่ได้8ชั่วโมง6ชั่วโมง8ชั่วโมง5ชั่วโมง3ชั่วโมงนะ ครับพี่เพิ่นกำลังประกอบแล้วก็ห้าโมงว่างเด้อหัวหน้าเด้อ ตัวนี้เฮาจังว่ากันใหม่กัน
เบิ่งสิ ไปก่อน
เดี๋ยวใส่เบิ่งบรรยากาศ บ้านเพิ่นก็บ้านอันนี้
บันปลื่น
บ้านปะลื่น
เนิน
โอ
สิเอาคืนกันคันใดนี่ได้บ่
้ โอ้ได้ อันนี้นี่เอาไว้ชาร์จโทรศัพท์บ่แพงใหญ่ๆนี่
นั่นแหละ
ติดตั้งเลย
ครับ ครับ
เอาสิขึ้นไปสูงปานนั้นที่ว่างไว้แถวนี้ก็ได้อีกคือกัน
นี่แท่นี้ก็ได้
แต่ว่าสายไฟให้มันถึงหั่นนะ
เจาะแต่พวกลงๆกี่แต่ต่อไปแต่
ลองไปมุดนะกี่
เอาสายไฟขึ้นถอดมันถอดได้อยู่ถอดได้อยู่หั่นน่ะ
มัน
มันถอดหมองหลอดนะมันสิมีคันออกอยู่นะ
โอ้
เย่
ทอดได้บ่
แมน หมุนออกเลยหมุนออกเลยชักออกเลย
นี่บ่
แมนหมุนออกเลย หมุนออก <coughs> หมุนออกแล้วบ่
บ่เนี่ย
เดี๋ยวเด้อ
ยัน
ดึงออกเลยซื่อหมุนออกหมุนออกแล้วก็ดึงออก อ่ะ นะครับกำลังพากันประกอบ
ปาโต ดูเองมันเลย
กำลังพากันติดตั้ง
เย่
สอดขึ้นเลยแล้วก็หาหมองมันสิ
เอ๊ะจะไม่ตอกสิกี้ใช่
อ้าว
ระวังมันแตกด้วยแหละ ขึ้นไปได้อยู่ได้เนาะ
ได้ได้
แล้วสิจับไปให้
เอา ปิดตัวไหนปิดนี่
ปิดตัวแดงเห็นบ่ ปิดแล้วมันสิดับเองเลย
อันนี้เลยคือบดับ
เอามานี่ฮะสีดับให้เบิ่ง เอามาพี่รีโมท นี่มันจะมีคำว่าปิดอยู่เห็นบ่นี่ นี่เห็นบ่นี่ NO นี่กับอันนี้ก็ปิดนี่ นี่ปิดตัวนี้ ตัวนี้เปิด ครับเพิ่นไปบ้างไว้แล้ว
ลมก็บ่เป็นหยังบ่ลมพัดบ่
ฮะ
เวลาลมพัดบ่เป็นหยังบ่
เฮาก็หามันมีเฮ็ดไว้ให้ยึดน่ะแต่หาแนวยึดก็ได้ มายามแล้วเจ้าก็จะหาแนวยึดมันมีแนวให้ผูกให้ยึดอยู่หั่นนะ
เออ วันเด้อ
เฮ้ย
ทางอยู่
อะไร
ครับวิวบรรยากาศ
เอาละ
น่ะ
เด็กหน่อยหลายๆครับเห็นบ่เด็กหน่อยเต็มเลย
ในบ้านไหน
อะไร
มามา มามา
อะไรไม่
นายบ่นายน่ะ
อะไร
นั่นเช็คโจ
ยามมื้อคืนก็พ่อได้เฮ็ดกับข้าว พ่อบ่ได้ บ่มืดปานใด ใส่ไฟโคมกับบุ
เช็คเอาละกูตามเลย
มามา
เชื่อโอเคเอาเจ้า
เพื่อนะเพื่อนะ
เอาควร
ของลูกพี่ท็อปสากผากมา2อัน แต่ของเฮาสั่งมา4อันมาบ่ถึงเฮามาก่อนเนาะ
มุดมุดเลยมุดเลยดีเลยบ่ เออแม่
มันยาวอยู่ดอก
เดี๋ยวไปไปไป
เออ
แล้วก็สอนมันนี่ก็ได้เอามาไว้นี่ก็ได้ตัวนั้น มันได้ยาวมันยาวเติบ
ยาว
ครับกำลังพากันติดตั้งเนาะ
เกี่ยวไปพุ่นไปพุ่นนี่ เห็นบ่มี
ติดตั้งโซลาร์เซลล์ พอได้ให้เพิ่นเยื่อง โอ้ใหม่นี่เนาะเหยียบก็ถือว่าแข็งแรงเติบเนาะขนาดเนาะ ครับไพวันครับ ทีมงานประกอบเสียบเขาซื้อเด้อบ่ต้องหมุน
อืมซบซื่อบ่
มันจะมีล็อกของมันอยู่มันจะมีเงียงของมันอยู่เห็นบ่
อืม
เนี่ยมันก็จะมีเงียงเห็นบ่ แล้วก็เอาน้ำมุนขึ้นมานี่ หมุนล็อกไว้ แล้วก็ห้าหมองเลยบาดนี้ ห้าหมองใส่เลยเอาเสือกมัดไว้ก่อนก็ได้บัดย่ำมันแล้วครับจัดแจงมาก็ได้มือว่างนะ
บ่มัดนี่ก็มัดนี่เลยก็ได้เนี่ยเยอะนี่ ใส่นี่เลยก็ได้
เกาะเสียดีเลยเอา
บ่เวลาเฮ็ดกับข้าวเจ้าสิหันไปทางพุ่นนะ เจ้าอาจสิหันไปจังซี่จังซี่นะ
เออ เดี๋ยวนี้ก็ได้ที่
แม่นได้เบิดเพอตัวนี้มันปรับได้อยู่แล้ว
เอาไอ้
เฮ็ดได้แล้วแต่มักเนาะ
ว่าเขาอยากให้มันหุ่งอยู่นี่ก็ บิดนี่
แม่น ยามกินข้าว
แม่
โดนที่อยู่
โอ้มันสากเลยเด้
แม่นมันยัง
ไฟมันสากเลยเด้
เพราะมันอันนั้นมันก็สิเฮ็ดงานเองมัน
เออ
ปิดเปิดอยู่ทางใต้เด้อถ้าเฮาบ่อยากให้มันติดน่ะมันอยู่ในนี่เด้อนี่ ถ้าเฮาบ่อยากให้มันเปิดเลยนะเฮาก็ปิดไว้
อ่า ปิดบีบในนี่บ่
แม่น ได้ใช้ประโยชน์
คันว่าอยู่คันว่าเขาซื้อเองนี่มัน ได้200,000 ปลาย
ก็สิประมาณนั้นเราซื้อมาราคานั้นแหละ
เออ
ซื้อมาแต่ไทยเลยป่ะ
250,000
แม่นแม่นหัวหน้าท็อปเราเอามาให้ตัวนี้นะของเราสั่งมามัน คุยกับเขาแล้วว่าฮอดวันที่22มันบัดบ่แม่นที่บาดนี้เขาสั่งมาตัวใหญ่กว่านี้อีกได้
โอ้
กับไฟพร้อมไฟเจ้านะ
เออ
ยงก็ได้ป่ะ
นะครับมัดแบบนี้สบายซะก่อนเนาะ
มัด กันก่อน ตอกก็ได้เนี่ยเนาะ ตอกใส่
ต่อก็ได้
ตะปู
แม่นแม่น
อันนี้
อืม
เอามัดเสื้อขาวก่อน
มัดชั่วคราว
มัดเสื้อขาวก่อน
มาต่อกันระวังมันแตกมันยังไง
มัดมื้อหน้าก็เจ้าสิเฮ็ดไหม
ก็พลิกในนี้เนาะ
แม่น
หั่นออกก็ได้เนี่ยเนาะหั่นออกแล้วก็ตอกใส่
แม่นหั่นออกก่อนแล้วก็ตอก
เออ ตอกตอกตอกสองสามตอกก่อน
นักตลกเด้อเนี่ย
ลองเปิดเบิ่งว่า นี่รีโมท
ตอกให้มันฮอดสี่เทื่อก็พอ
ถ้าสิปิดไปก่อนก็ปิดตัวนี้ บ่ให้มันเฮ็ดงานเลยนี่ปิดตัวแดงนี่ ปิดเข้าไปนี่
อ๋อ
ก็จะบ่เฮ็ดงาน
ดับเลยเนาะ แต่ซากยังซากอยู่บ่
สาดคือเก่าแต่มันจะบ่เฮ็ดงาน
อืม
ตัวนี้เด้ตัวนี้มันสิเป็นยังไงตัวนี้ บ่
ฮะ
ตัวนี้มัน
เขาว่าให้ยึดนั่นแหละแต่เฮาบ่มีตัวเจาะอ่ะนะ
เออ
เดี๋ยวสิเฮาสิลองเปิดเบิ่งดูหั่นเอารีโมทมาให้เฮาเนี่ย เอารีโมทมาให้เฮาน่ะ
อ่อน
อยู่บ้านลมมันมี
รีโมทอ่ะ
ขบาน
สว่านมันรีโมทเลย
สวานเจาะ นี่สวานเจาะหูนี่เลยเนาะ
แม่นก็คือถ้าได้3ชั่วโมงก็กด3ชั่วโมงมันก็สิติดเอง3ชั่วโมง
มันไตเนี่ยบ่
แม่นมันไต่นี่มันสิกระไต่เอง
สวิต
ถ้าว่ายกกดคืนก็ได้กลางคืนบ่เด้อ
แม่น
สวิตสปิด
ดักปิดก็ได้ยามมื้อคืนน่ะ
เด้อ
นี่แหละครับแม่นบ่
สวิต
เอ๊ะบ่นายอยู่ได้
ทำให้เก็บไฟ
บรรยากาศ
ได้
ได้ นานขึ้น
3ชั่วโมงมันก็สิเฮ็ดงานเอง
นี่คือ ให้มันเฮ็ดงาน
บัดนี้มันสิ
หมดคืนนี่มันก็หมดเนาะ
เบิดเร็ว
เออ
อืม
อันนี้ก็คือนี่นะ <coughs> ก็คือที่เขาจะมาบอกเด้อ เสือว่ายืนตัวนี้ คือให้มันสว่างหน่อยนี่กดตัวนี้ได้คนน่ะ บอกเพิ่นได้เด้อหั่นเด้อ
ไม่ยิ่งแสนอันนั้นเอง
เบิ่งครับเด็กน้อยมาเล่น
กดไกลก็ได้บ่
ได้เบิดนี่ถ้าอยากให้มันม่อนลงก็กดไปเรื่อยๆมันก็สิม่อนลงถ้าอยากให้สว่างก็กดก็สว่างอันนี้3ชั่วโมง5 ชั่วโมง8ชั่วโมงคือเขากดตัวนี้ปุ๊บ้
อืม อืม โอ 8 ชั่วโมงก็พอแห้งแล้ว
มันสิ พอคำปุ๊บมันสิไต่เอง3 ชั่วโมงมันก็สิดับตามเขาตั้งอันนี้เขากดปุ๊บ
อืม
พอไฟกับพี่ปุ๊บมันก็สิ เปิดเองตอนมันค่ำ พอมันบ่ค่ำมันก็
อืม
บ่มันอันครบ5ชั่วโมงมันก็สิดับไป
อ๋อคันว่าเฮาอยากใช้งานต่อเด้อาจจะกดขึ้นได้บ่
ตอนมันดับน่ะบ่แม่นได้เฮาก็เปิดปิดเปิดนี่ก็ได้นี่ ปิดเปิดนี่ก็ได้เบิ่งเฮาสิบอกเจ้าเด้อ คือตอนนี้มันบ่ทันเปิดมันบ่
เลย
มันบ่ทันได้เวลาแม่นบ่
อืม
เฮาอยากเปิดเฮาก็กดตัวนี้ มันก็เปิดเลยนี่
อ๋อ
เพราะถ้าเฮาปิดตัวนี้ปุ๊บ ถ้าปิดก็ปิดตัวนี้ตัวใต้นี่
อืม
ปิดนี่แต่ว่าเฮาปิดตัวนี้ปุ๊บ3ชั่วโมงมันสิเฮ็ดงานเองหมายถึงว่าค่ำมันสิเฮ็ดงานเอง พอฮอด3 ชั่วโมงมันสิดับ
อ๋อ อืมๆ
ถ้าได้5ชั่วโมงก็กด5ชั่วโมงไปเลยก็ได้
ได้ๆจ้ะๆ
นี่แหละครับ แล้วเรียบร้อยครับเพิ่นไปติดตั้งเองนะเฮาเบิ่งซื่อๆเนาะ เพิ่นขึ้นไปติดตั้งเอง นี่แหละครับบรรยากาศ
อันนี้ก็อันนี้ก็ดับบ่นี่
แม่น ก็ อันนี้ก็ คือเจ้าอยาก กินข้าวแล้วอยากดับก็ดับเองเลยก็ได้เอาตัวนี้ดับ
อืม
ถ้าอยากดับไปลีเนี่ยดับทั้งใต้มันนะ แต่ว่าไผบ้านสิเข้าใจดอกถ้าบ่เข้าใจก็ถามไผบ้านก็ได้
อืม
บรรยากาศ ยามค่ำเนาะ
แล้วคือ
ครับแล้วก็ ติดตั้งโซลาร์เซลล์เรียบร้อยแล้วเพื่อนๆก็ติดตั้งให้ หัวหน้าเพิ่นเนาะใส่ยามเฮ็ดกับข้าวกับน้ำยามกลางคืนพอได้กินข้าวกินน้ำเพราะว่า ไฟเพิ่นมาบ่ทันฮอดเนาะครับอีกบ่หลายปีไฟเพิ่นก็คือสิฮอดครับเพื่อนๆครับ นี่แหละครับบรรยากาศเนาะสุดยอดครับผม เด็กน้อยหลายๆครับเด็กน้อยเต็มเลยเห็นบ่